ก็ต้องขอพูดไว้ก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่คุ้นเคยสำหรับช่อง Watchinwhat แห่งนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับผมที่เป็นแอดมินหลังบ้านเนี่ยตอนนี้ได้มาสารงานต่อแทนเพื่อนกลับมาเจอกันอีกเป็นประจำนะครับกับคลิปเรื่องราวของโปเกมอนซีรีส์นี้ครับเราจะทำขึ้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับการวิเคราะห์ค่า stat ของโปเกมอนทั้งหมดซึ่งเราจะค่อยๆไล่ไปทีละหมวดหมู่ในคลิปนี้จะพูดถึงเลือดค่า เอช พี หรือ Hit Point กันก่อนซึ่งเป็นค่าพลังสำคัญเพราะถือว่าเป็นความคงทนถาวรของโปเกมอนตัวนั้นๆถ้า เอช พี หมดเนี่ยก็จะแพ้ไปในทันทีหรือถ้ามี เอช พี เยอะก็จะทำให้อยู่ได้นานอยู่ได้อึดโดยเราจะมาจัด สิบ อันดับ เอช พี ที่สูงที่สุดในโลกโปเกมอนรวมทุกภาคทุก gen ทุกชนิดมอนเทพตำนานมายารวมหมดครับโดยตัวไหนค่าเท่ากันเราจะนับเป็นอันดับเดียวกันนะครับโดยอิงจากค่า stat อัปเดตล่าสุดเพราะว่าในภาคต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยโดยเราจะถือข้อมูลปัจจุบันใน gen ที่ เก้า ครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ นะครับ ทิงลูหรือติ่งลู่โปเกมอนภัยพิบัติประเภทมืดดินเป็นโปเกมอนเทพแห่ง gen ที่ เก้า ในฐานะ Treasure of Ruin จากการอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง plus ครับ ค่า เอช พี ของมันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถือว่าอึดมากๆ ถ้ารวมกับพลังป้องกันแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือตั้งรับแน่นๆเลย แต่จะมีข้อเสียคือช้ามากครับ อาจจะเสียเปรียบเรื่องการตั้งรับสายเวท แต่ก็ยังดีว่ามี ability Vessel of Ruin เป็นความสามารถเฉพาะตัวของมันนะครับ ลดการโจมตีเวทของทุกตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าใช้เจ้านี่อาจจะต้องเน้นรอจังหวะสวนกลับหนักๆ ก็จะมีท่าหนักๆอย่าง Dark Pulse Crash และ Earthquake ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราอยู่อึดๆทนๆเนี่ยแล้วได้ใช้ท่าพวกนี้สวนกลับก็มีโอกาสชนะได้สูงเลย อันดับที่ เก้า Snorlax หรือคาปิคอนโปเกมอนนอนหลับประเภทปกติจาก gen ที่ หนึ่ง ซึ่งเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้จะเปิดตัวมาก่อนใครเพื่อนแต่ค่าพลังของมันโหดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วยรูปร่างหน้าตาและบทบาททำให้หลายคนจดจำคาปิคอนได้และมันมีค่า เอช พี สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งจัดเป็นอันดับ เก้า จากทั้งหมดโดยเจ้ามอนตัวนี้นะครับมีค่าเลือดที่โดดเด่นมากไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะงั้นใครจะตีกับมันก็เหนื่อยหน่อยและที่ต้องบอกว่าอึดถึกทนพอมันใกล้จะแพ้เลือดหมดหลอดก็ยังมีท่าชวนรำคาญอย่างเรสที่เป็นการพักผ่อนนอนหลับและเพิ่มค่าเลือดกลับไปเต็มหลอดเหมือนเดิมไม่ว่าจะลดไปมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามก็จะกลับมาเขียวสว่างไสวเพราะงั้นถ้าตีไปตีมาแล้วเจอเรสเข้าไปถึงกับท้อเลยแล้วถ้ามันหลับก็ยังสามารถใช้ท่าสนอกรนโจมตีได้อีกเรียกได้ว่าอันตรายทุกทิศทาง อันดับที่ เก้า ร่วมคือเทราปากอสครับชื่อญี่ปุ่นก็เทราปากอสนะครับโปเกมอนเทราใหม่แกะกล่องแห่ง gen ที่ เก้า ธาตุปกติแต่ต้องเป็นร่าง Stellar Form เท่านั้นซึ่งร่างนี้เป็นการขยายตัวของพลังโปเกมอนซึ่งค้นพบใน Area Zero ใน ดี แอล ซี Indigo Disk เพราะถ้าเป็นร่างอื่นๆเนี่ยค่าพลังจะไม่ได้สูงมากนักแต่ร่าง Stellar Form ครับคือปฏิกิริยาพิเศษที่เกิดขึ้นซึ่งท่าโจมตีสุดโหดของมันก็คือ Tera Starstorm นะครับเป็นท่าเฉพาะตัวและมีแค่มันเท่านั้นที่ใช้ได้ส่วนค่าพลัง เอช พี ของมันครับสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กันเลยทีเดียวค่าอื่นๆก็ถือว่าโอเคนะครับไม่มีอันไหนน้อยจนน่าเกลียดถึงความเร็วจะดูอ่อนไปแต่ก็ไม่ได้แย่มาก อันดับที่ แปด ครับอโลโมโมล่าหรือมามันโบโปเกมอนพยาบาลประเภทน้ำจาก gen ที่ ห้า ดูภาพรวมแล้วคงไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเจ้านี่เนี่ยนะ มันจะอึดถึกทนจนมาติด list นี้ ถึงมันจะเป็นปลาตัวหนึ่งแต่ก็มีค่าเลือดสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ มากกว่ามอนเทพหลายๆตัวในหลายๆ gen แต่ค่าพลังอื่นๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันสร้างมันเน้นด้านความอึดเป็นหลัก ซึ่งนี่คือประโยชน์ที่ทำให้มันกลายเป็นโปเกมอนพยาบาล เพราะว่ามี ability Hydration หรือ Healer ไว้คอยรักษาโปเกมอนตัวอื่นในระหว่างการต่อสู้ด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีประโยชน์มากๆในการเล่นแบบ team battle อันดับที่ เจ็ด ครับเซอร์ติทันหรือฮักจิระโปเกมอนวาฬบกประเภทน้ำแข็งจาก gen ที่ เก้า ใหม่ล่าสุด เห็นแบบนี้บอกเลยครับว่าตัวหนักนะฮะ มีน้ำหนักมากถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมด้วยกัน โดยมีค่า เอช พี สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ตัวนี้น่าสนใจถึงเลือดจะเยอะตัวหนักแต่ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียด ถือว่ารวดเร็วในระดับหนึ่งเลยและการตั้งรับโจมตีก็พอดูได้ แต่จะไปเสียเปรียบเรื่องสายเวทนี่แหละ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ ตั้งรับเหนียวๆพอได้อยู่แล้วบวกกับ ability Thick Fat ทำให้ท่าโจมตีทั้งหมดที่เป็นธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไฟของฝ่ายตรงข้ามลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอจะได้เปรียบหากเล่นในแนวๆนี้ ตัวเมื่อกี้วาฬตัวนี้ก็วาฬครับ อันดับที่ เจ็ด ร่วมนะครับ วาลอดหรือเวลโอครับ โปเกมอนวาฬทุ่น ประเภทน้ำจาก gen ที่ สาม ก็สังเกตได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวใหญ่ก็น่าจะเลือดเยอะตียาก และเจ้านี่มีส่วนสูงถึง สิบสี่จุดห้า เมตร มีน้ำหนักถึง สามร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม ถือว่าตัวใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกโปเกมอน และที่สำคัญเป็นวาฬอีกแล้วครับ เหมือนกับเจ้าฮัตจิระ ซึ่งค่าพลัง เอช พี ของมันก็ถือว่าเวอร์วังมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากัน แต่ค่าอื่นก็พอถูไถกันไปครับ ซึ่งความน่าสนใจคือตัวนี้เลือดเยอะแต่ป้องกันน้อยมากนะครับ เรียกได้ว่าตีไปก็เข้า ถ้าขยันหน่อยก็อาจจะบั่นทอนค่า เอช พี ของมันไปเรื่อยๆ อันดับที่ หก ครับ วอปบูตเฟ่หรือโซนาร์โปเกมอนอดทนประเภทพลังจิตแห่ง gen ที่ สอง เห็นที่ผ่านมามีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างเวลโออย่างคาบิกอนที่จะมี เอช พี สูงนะครับ แต่สำหรับโซนาร์แล้วเป็นโปเกมอนขนาดธรรมดาค่อนไปทางเล็กด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวเล็กกว่ามนุษย์เราซะอีก แต่ประเภทของมันคือโปเกมอนอดทนครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามาเพื่อรับแรงกระแทกชัดๆ โดยมันมีค่าเลือดสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ส่วนค่าอื่นก็คือกระจ้อยร่อยนะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอทำให้มันเป็นโปเกมอนสุดปั่นตัวหนึ่งที่ผู้คนเอื่อมระอาในการ battle เพราะแต่ละท่าของมันเช่น Mirror Coat Encore Counter มันไม่ใช่ท่าโจมตีโดยตรงสักท่าครับ แต่เอาไว้ใช้หลอกล่อถ่วงเวลา ยิ่งถ้ามันมีค่า เอช พี ที่สูงมากๆแบบนี้ทำให้ยืนระยะได้ยาวและปั่นป่วนได้มากขึ้น อันดับที่ ห้า ครับ เรจิดราโก ชื่อญี่ปุ่นก็เรจิดราโกเหมือนกันนะครับ โปเกมอนลูกแก้วมังกรประเภทมังกร ไม่ใช่ดราก้อนบอลนะครับ แต่นี่คือมอนตำนานที่เปิดตัวมาใน gen ที่ แปด ใน The Crown Tundra ด้วยความเป็นเทพทุกอย่างก็เลยดูดีไปหมดครับ ทั้งค่าพลังต่างๆที่พอใช้ได้ แต่ถ้าพูดถึง เอช พี แล้วแล้วก็นี่คืออันดับที่ ห้า เดี่ยวๆเลย ไม่มีใครครองตำแหน่งร่วมนะครับ โดยอยู่ที่ สองร้อย ถ้วน ค่าพลังนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าอึดกว่าเทพหลายๆตัวในหลายๆ gen และมีค่าพลังโจมตีกับความเร็วที่น่ากลัว เรียกได้ว่ายืนรอรับแล้วตบกลับแบบไวๆ โดยท่าแรงๆของมันอย่าง Dragon Energy ครับ ซึ่งเป็นท่า signature ประจำตัวมีแค่มันเพียงตัวเดียวนะครับที่ใช้ได้ และ Hyper Beam ครับที่เป็นการปิดฉากอย่างรุนแรงก็รับรองว่านี่เป็นโปเกมอนที่คู่ควรอย่างยิ่ง อันดับที่ สี่ ครับ ซีการ์ด Complete Form หรือฟอร์มสมบูรณ์นะครับโปเกมอนผู้คุมกฎประเภทมังกรดินเทพแห่ง gen ที่ หก ครับ มันเป็นโปเกมอนที่มีหลายฟอร์มแบ่งตามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ต้องเป็นร่างสมบูรณ์เท่านั้นถึงจะติดอันดับนี้ เพราะด้วยค่าพลังที่พุ่งสูงปรี๊ดหรือเอาจริง ๆ แล้วซีการ์ดมันก็โหดมาตั้งแต่ประมาณฟอร์ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จัดว่าสมดุลมากๆ แล้วก็น่ากลัวแล้ว แต่พอมาเป็น Complete Form แบบนี้ครับ อย่างอื่นก็แกร่งเหมือนเดิม แต่ความอึดเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบหก นะครับฉีกจากร่างเก่าของมันขึ้นมาเป็นเท่าตัว แบบนี้ทำให้ซีการ์ดเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เก่งมากๆ และยังมี ability ชื่อว่า Power Construct เมื่อจบ turn หาก เอช พี ของซีการ์ดฟอร์ม สิบเปอร์เซ็นต์หรือฟอร์ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มี Power Construct ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็น Complete Form ก็จะเพิ่มขึ้นและ เอช พี ปัจจุบันก็จะถูกปรับเป็น เอช พี สูงสุดใหม่โดยอิงจากค่า เอช พี ที่เสียไปก่อนที่จะเปลี่ยนร่าง และนี่แหละครับคือสายอึดอย่างแท้จริง อันดับ สาม กัสลอดหรืออาคูจิคิงโปเกมอนกินไม่เลือกประเภทมืดมังกร เป็น Ultra Beast แห่ง gen ที่ เจ็ด เจ้านี่จะได้เปรียบเรื่องร่างกายและความตะกะตะกามของมันครับ ที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าตามชื่อกินไม่เลือก ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งพลังชั้นดีให้มันมีค่า เอช พี สูงถึง สองร้อยยี่สิบสาม มากกว่า Ultra Beast ทุกตัวในรุ่นของมัน แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยคือเจ้านี่เชื่องช้าครับ ซึ่งก็คือสิ่งที่ต้องแลกมาความใหญ่ถึกทนก็อาจจะช้า แต่ถ้าพูดถึงการตีแรงก็แรงอยู่ ถึงจะไม่ได้แรงขนาดปิดฉากในหมัดเดียวขนาดนั้น อาจจะต้องรอจังหวะเหมาะสมและใช้ท่าเด็ดอย่าง Thrash หรือ Giga Impact ที่ค่อนข้างแม่นยำ แต่จะเรียนรู้ได้ตอนเลเวลสูงๆเท่านั้น อันดับที่ สอง ครับชันซี่หรือลักกี้นะครับโปเกมอนไข่ประเภทปกติแห่ง gen ที่ หนึ่ง เป็นค่าพลังที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเพราะมันมี เอช พี สูงถึง สองร้อยห้าสิบ ครับ ติดอันดับ สอง ของโลกโปเกมอนทั้งๆที่เปิดตัวมาใน gen แรก แต่ค่าพลังอื่นๆ โดยเฉพาะการโจมตีกับป้องกันเนี่ย คือแทบจะไม่ต้องมีเลยก็ได้นะ เพราะงั้นเจ้าตัวนี้มีประโยชน์มากในการเล่นทีม battle ครับ โดยจะมีความสามารถแฝงที่น่าสนใจคือ Healer เมื่อจบแต่ละ turn ครับ Healer จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการรักษาสถานะที่ผิดปกติของโปเกมอนข้างเคียง หากโปเกมอนข้างเคียงมีสถานะผิดปกติหลายตัวก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันที่จะรักษาแต่ละตัวได้ ซึ่งนี่คือความสามารถของโปเกมอนสายพยาบาลทั้งหลายนะครับ และลักกี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เหมาะสมกับการเล่นแนวนี้ เพราะมันจะคอยช่วยเหลือเพื่อนๆ แล้วก็รอรับแรงกระแทกด้วย เอช พี ที่มากมายของมัน แล้วปล่อยให้เพื่อนโจมตีกันไป และมาถึงอันดับที่ หนึ่ง ครับ Eternatus หรือมุเกนไดนาโปเกมอนกิกะประเภทพิษมังกร เป็นโปเกมอนเทพแห่ง gen ที่ แปด นะครับ แต่ต้องเป็นร่าง Eternamax เท่านั้น ซึ่งจะเห็นว่าโปเกมอนที่อึดๆส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นธาตุมังกร รวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วย และถือว่าเป็นสุดยอดโปเกมอนที่มีค่าพลังสูงมากๆในทุกด้านครับ ที่มาของคำว่าเต็มหลอดนะฮะ โดยเราจะต้องพูดถึงในอีกหลายๆคลิปแน่นอน เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยไม่ใช่แค่ค่า เอช พี ที่สูงเป็นอันดับหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวเดียวครับที่ค่าพลังรวมเกิน หนึ่งพัน นะฮะ และเป็นเบอร์หนึ่งในหลายๆด้าน เอช พี ของมันที่ติดอันดับหนึ่งเนี่ยสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า เพราะงั้นไม่แปลกเลยที่จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ที่แปลกเลยก็คืออันดับหนึ่งร่วมอย่าง Blissey ครับหรือ Happiness โปเกมอนแห่งความสุขประเภทปกติ ใช่ครับ และเจ้านี่คือตัวที่เบียดมากับมุเกนไดนาในร่าง Eternamax เพราะว่ามันคือร่างพัฒนาของ Lucky ที่เปิดตัวมาใน gen ที่ สอง และมีค่า เอช พี สูงเท่ากันถึง สอง ร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งยังคงคอนเซปต์เดิมครับ ถึงจะทำอะไรไม่ได้ก็ขออึดไว้ก่อนนะฮะ ยืนระยะได้นานๆ เพื่อคอย heal เพื่อนร่วมทีมด้วยความสามารถแฝง healer ของมัน เหมือนกับลัคกี้เลย เพราะว่าค่าพลังอื่นๆเนี่ยถึงจะเป็นร่างพัฒนา แต่ก็เพิ่มมาอย่างละกระจึงเดียวเท่านั้น อย่างค่าโจมตีและป้องกันครับ จากของลัคกี้ที่ ห้า ก็เพิ่มมาเป็น สิบ แบบนี้ก็ยังคงทำอะไรไม่ได้อยู่ดี แต่นั่นแหละครับ เป็นโปเกมอนสายพยาบาลก็มีความชัดเจนเรื่องความอึดอยู่แล้ว จาก สิบ อันดับทั้งหมดที่จัดออกมานะครับ เราก็พอจับสังเกตได้ทั้งหมด สาม แบบจากโปเกมอนเหล่านี้นะครับ ที่จะมี เอช พี เยอะกว่าตัวอื่น แบบที่หนึ่งครับ ก็คือพวกธาตุมังกรต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่นอาคูจิคิง ซีการ์ด เรจิดราโก ซึ่งพวกนี้เป็นธาตุมังกรและเป็นโปเกมอนเทพด้วยก็จะมีค่า เอช พี ที่สูง ต่อมาเป็นพวกโปเกมอนตัวใหญ่ครับ อย่างเช่นฮัตจิระที่มีน้ำหนักมาก คาบิกอน หรือเวลโอและแบบที่สามเนี่ยก็คือพวกโปเกมอนพยาบาลนะครับที่จะมีคอนเซปต์ในการช่วยเหลือคนอื่น และมี เอช พี ในการต้านทานการต่อสู้สูงกว่า ตัวอย่างเช่น Lucky Happiness หรือมามันโบ หรือบางทีก็อาจจะมองได้ว่าพวกโปเกมอนธาตุปกติก็จะมีความอึดที่สูงด้วยเช่นกัน หากชื่นชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะครับจากช่อง watchinwhat ของเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ และอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ หากอยากรับชมคลิปไหนๆหรือคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ